อยู่เนาะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ
ครับ
สวัสดี
น้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม
ครับ
มื้อนี้ก็ นี่ครับ หาอยู่หากินคือเอาครับมื้อนี้ก็น้องสายครับ บ่าวบอยเพิ่นมาเยี่ยมมายามครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่โชคสวัสดีครับพี่โชคครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผมอันนี้ก็บ่าวโชคครับน่าจะเป็นคลิปนี้เนาะที่ได้ถ่ายนำกันอยู่อิสราเอล
ครับ
ครับคลิปสุดท้ายแล้วครับมื้อเช้าครับบินแล้วครับผม
ครับคลิป มื้อเช้าก็บินนะครับอาจจะเป็นคลิปนี้ที่ถ่ายนำกันนะครับ
อืม
ครับผมคลิปสุดท้ายแล้วครับคิดว่า
ครับ น่าจะเป็นว่าเป็นคลิปสุดท้ายได้คลิปเป็นคลิปอยู่
คลิปสุดท้ายอยู่นี้
นี่
อิสราเอลนะครับ
อยู่นี้
เดี๋ยวกลับไปไทยจะได้ไปถ่ายนำกันนะครับพี่ๆน้องๆ
ครับไปไทยนี่เจอกันแน่นอนครับผม
ไปหากันคือเอาครับ พอดีน้องคนมาอยู่พุ่นกับบ่มีกินกับที่พาเพิ่นนี่ครับเก็บไป
บ่มีกินครับต้องไปซื้อร้านค้าประจำครับนี่กระเทียม
อย่าตอกย้ำไรนะว่า
บ่มีกินเด้อ
บินไปกลับไทยนี่เนาะเดี๋ยว
โอ้
โอ้
เดี๋ยวตัวกัน
สิให้เด้อเนี่ยสิให้เด้อเนี่ย
ใหญ่เลย อยู่ถ้าซื้อสอบตรงนี้ประมาณจักบาท
อ่ะ
เป็น10หมดแล้วครับ
10กว่าเช็คนี่เนาะ
10กว่าเช็คครับ
แม่นครับ
ก็เคยไปเบิ่งยูโรละ30กว่าบาท
แม่นเป็นหัวมันจะมีอยู่3หัวเนี่ยมัน3-4หัว10 เช็คครับ
30 หัว 10กว่าเช็คครับ
ครับแม่นครับ
แล้วเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับพี่ๆน้องๆเดี๋ยวผมจะพาน้องเพิ่นไป หาเก็บของพอได้อยากได้กินนะครับพอดีบ่าวโชคก็สิไปเก็บซอยกันหาอยู่หากินนะครับ
ครับ ครับผม ครับผมครับ
ก็น้องเพิ่นจะเฝ้าจังหน่อยครับนอกจากว่าเพิ่นจะไปเข้างานตอนดึกนะครับ
ครับเข้างานตี 2ต่อ
แม่นบ่
ครับ
โอ้เพิ่นจะไปเข้างานเดี๋ยวฟาร์มงัวครับเห็นงานฟาร์มงัวเขาบ่เป็นเวลาครับ
ฟาร์มงัว เพิ่นเฮ็ดอยู่ฟาร์มงัวครับ ก็ฝากให้ติดตามให้กำลังใจแล้วเนาะ
ครับอันนี้ก็ฝากติดตามให้เป็นกำลังใจให้ได้ครับบ่าวบอยนะครับ
ครับ
ครับ
ซื้อช่องว่างหน่อยครับ
ช่องบอยหนองบัวครับจังไดก็ฝาก FC ของพี่โชค
ครับ
FC ของพี่น้อยครับให้ติดตามบอยหนองบัวนะครับ
ครับ ครับบอยน้องบัวนะครับก็เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับฟาร์มงัวเนาะ
ครับผม
ฟาร์มงัววิถีชีวิต
กับวิถีชีวิตของแรงงานไทยเฮาหรือว่าถ้ามีเวลาก็ไปถ่ายเรื่องการเกษตรนิดๆหน่อยๆเนาะ
ครับผม การเกษตรที่เป็นผลไม้ทั้งภาคเหนือส่วนหลายครับ
ทางภาคเหนือตามที่ว่าวันหยุดเฮาเนาะ
ครับครับ ครับแม่นครับ
ครับ
ครับก็ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ได้ครับพี่ๆน้องๆมันเฮาอันนี้ก็บ่าวโชคก็ฝากติดตามทางบ้านเฮานะครับบ่าวโชคสิไป <laughs> บ่าวโชคไปต้องไปถ่ายวิถีชีวิตทางบ้านเฮาให้พี่ๆน้องๆเฮารับชมนี่บัดเนี่ย
จะว่าหลายเตรียมผ้าเช็ดหน้าเราได้เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวผมก็สิไปน้ำไปคือกันแหละครับประมาณ
ครับครับผม
10โอ้ย10วันผมว่าเพียร
6 เดือน
6 เดือนครับ6เดือน
ครับผม6 เดือนครับ
6 เดือนก็สิไปพุ่นละครับ
ครับก็คือกันคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับก็
ไปหากันอยู่พุ่นละครับ ครับ
ฝากให้กำลังใจทุกคนแหละครับผม
เป็น ครับเป็นกำลังใจทุกคนก็
ครับไปเลยครับมานี่ลุยครับไปครับ
ครับก็ไปติดตามรับชมกันครับพี่ๆน้องๆบ้านเฮาครับผม
โอ้นี่ครับ โอ้งามๆตัวนี้ ครับคลิปสุดท้ายครับอยู่อิสราเอลครับผม เก็บอยู่ในคลิปบ่าวน้อยครับก็เป็นคลิปสุดท้ายครับผม
เก็บหอมให้
ครับเก็บกระเทียมให้บ่าวน้อยครับ
น้องครับ ซอยน้อง บ่บ่อย
บ่าวบอยครับก็ได้หลายอยู่ครับก็ได้เกือบครึ่งสอบแล้วครับเก็บข้าวเดียว เก็บร่วมกันครับมื้อนี้ เก็บร่วมกันหลายๆมีทั้งบ่าวน้อยโคกกลางแล้วก็มีทั้งบ่าวบอยครับ นี่ครับก็เอาตามอย่างที่แหละครับพี่น้องครับ บ่แน่ใจก็แกะเบิ่งก่อนครับ ถึกแดดหลายก็บ่เอาครับ เนื่องจากว่า ถึกแดดหลายมันจะเป็นเหลืองๆครับผม นี่ครับเขียครับ
บ่าวโชคก็เอามาฝากแล้วก็สอบหนึงนะครับแล้วก็สิมาเก็บซอยอีกครับ ย่านบ่พอกินนะครับเพิ่นว่า
เอาไปฝากหมู่ทั้งคุณได้ครับผม
แล้วก็มีพี่มีน้องเพิ่นทั้งภาคเหนือก็สิบ่มีกระเทียมกินเลยนะครับ
ผมเก็บไว้อยู่แคมป์ประมาณ100 โลครับผม ผมบ่ได้กินหรอกครับแต่ว่าเอาไอ้พี่ๆน้องๆเพิ่นกินผมก็ได้ถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆเบิ่งนี่ก็ดีใจแล้วครับผม
คือ ก็คือว่าเอาไปได้หลายส่ำใดก็เอาไปเนาะบ่าวโชคเนาะผมว่าโอ้นี่ครับบ่าวโชคมาตรฐานครับนี่
เพราะว่าจังไดครับพี่
แม่นนี่ผมว่านี่แม่นนี่นะครับนี่
จังไดพี่ แม่นบ่
นั่นครับมาตรฐานครับ
มาทานเอาตีเบาหน่อยเจ้าอะ
มาตรฐานนะครับ
บ่แย่อยู่แม่นบ่
บ่ครับบ่แย่ช่วงนี้มาตรฐานอยู่ครับ <laughs>
ครับฝากให้กำลังใจครับผมสำหรับ บ่าวบอยหนองบัว
นี่ครับก็สิ
บ่าวน้อยโคกกลางครับโชคชัยก็จะกลับไทยครับผม บ่าวน้อยเจ้าสิเหยียบได้น่ะบ่าวน้อย
ผมบ่เห็นครับพี่น้อง
แม่นบ่
เกือบแล้วครับนี่
อ่ะมาบ่าวบอย
นี่ครับ
เอามาใส่น้ำกันนี่ละ
นี่ครับ
โอ้หลายครับครับหลายครับหลายแห้งหลายแห้ง อ่อนสะอ่อน
สะออนครับ
มาตรฐานสากลครับงานนี้ไม่แย่อยู่นะครับ
ครับนะครับ
นี่ครับเก็บซอยกันแป๊บเดียวนะครับ
ครับ เครื่องสอบแล้วครับพี่น้อง
แป๊บเดียวเครื่องสอบครับ
เดี๋ยวให้บ่าวน้อยเพิ่น
เดี๋ยวผมจะเก็บบันครับให้บ่าวโชคเป็นผู้
เก็บเนาะครับเนาะ เดี๋ยว
ไทยเนาะ โอ้นี่ครับพี่น้องเอ้ย ผมว่าหัวบ่ใหญ่แต่ว่าก็เนียนๆงามๆขาวๆอยู่ครับถึงจะหัวบ่ใหญ่ บ่ก็เสียดายครับเก็บให้น้องเพิ่นไปพอได้กินครับทางเพิ่นบ่มีกินนะครับ
เพิ่นมานี่ก็70 โลครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ 70 โลนะครับส่วนสิฮอด
ขี่รถเมล์มาใครอยู่ครับมีรถเมล์ ถ้าเพิ่นรู้จักทางเส้นทางก็ถือว่าเพิ่นเก่งครับผม
เจ้าหัวงามครับโอ้ถ้าแม่นผมนี่ผมไปบ่เป็นนะครับ
สามารถ แม่นถ้าเป็นพ่อใหญ่โชคนี่ก็คือสิมาบ่เป็นหรอกครับ
ไม่ว่าให้มัน
นี่บ่าวน้อย
นะครับ
ผมว่าใช่เลยนะ
นี่ครับตาผมบ่ค่อยดีบ่นี่ครับโอ้โหอย่างงามๆเลยครับ
ครับหัวบักใหญ่เลยนะครับ
โอ้ตัวนี้จะเสียดายว่าโชครถเหยียบครับหัวใหญ่ๆนะครับเนี่ย
ครับแม่นครับหัวใหญ่ๆครับ
พี่น้องเอ้ย ครับแต่บ่
ดูมันเป็นกีบส่วนมากมันอยู่ขางคู่นะครับเนาะ
โอ้ได้หัวหนึ่งครับได้อยู่หัวหนึ่งครับ
ส่วนมากจะอยู่ข้างครับผม
ขางคู่ไหมครับ
ทางบ่าวบอยเพิ่นก็โอ้มองนี่ใช้บ่าวบอยโอ้โห
ผุ่นเบิ้ง
ที่รถมันแล่นมันแหละมันเข่าบ่ล้มเข่าบ่ได้เนาะห้องรถมันบ่
นี่ครับ ครับแมนแมนแมน
หุกเลยตัวนี้พ่อมึงเดียวเนี่ย
ครับมองเดียวได้แบบนี้ก็ถือว่า
ครับ
แน่นอนครับคุ้มค่า
ที่หัวเลยครับ
ครับ
เยอะแยะครับเยอะแยะ
งานนี้ก็เยอะครับผมเยอะ
เอาตัวใครเป็นเรื่องบาทเป็นลูกน้อยเราได้หลาย
เห็นไหมครับเบาบาทต้องหุ่นบาท
บ่าวบาทก็โอ้ได้หลายของเพื่อนอยู่
เงียบๆเลยดิ
เพื่อนก็เป็นมวยซุ่มครับทางพุ่นเนาะครับเนาะ โอ้บ่าวบอยเริ่มชำนาญแล้วครับผม
ชำนาญแล้วบ่ครับ
มันบ่ได้เกี่ยวว่าคนใดเก่งบ่เก่งหรอกครับ ให้แต่ว่า ย่างก้าวออกเข้ามาในไร่นะครับจังได้ก็ได้ครับผม
นี่ก็อยู่ไปกิน
ได้กันทุกคนครับ ขอให้มาครับผมมาเก็บคือได้กันทุกคนครับ อยู่ที่ว่าไผจะมาหรือบ่มาเท่านั้นล่ะครับในการเก็บ ของที่ ผลผลิตที่เพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ
โอ้ตอนนี้พ่อหลายเด้อบ่าวบอยเอ้ยมาเบิ่งพี่บ่าวบอย
โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะไปเบิ่งไปเบิ่ง
หัวใหญ่เลยบ่าวบอยอยู่ข้างนี่ นี่บ่าวโชค
โอ้ลายเลยครับลองนี่เนาะลายอยู่ เบิ่งนะครับนี่เด้อ
โอ้นี่ครับ
นะ
โอ้ลองนี่หลายบ่บ่อย
โอ้มาทานครับหมองนี้ครับ นี่ครับ โอ้หมองมาบ่อยขึ้นแน่นอนนะครับคุณอา
โอ้ผู้เดียวได้หลาย
โอ้คักอยู่
นี่หัวเลยครับ
ครับนี่ก็บ่หน่อยเด้อ
มาทาน
พูดนะ
ครับพี่น้อง หาทางหลังผมก็มีได้บ่โชคผมมาเลย โอ้พี่ บ่บ่อย
ครับ
คุณน่ะ
แม่นครับ
เบิ่งครับพี่น้องแม่นเบิดเด้อครับ
ขันมันอยู่อันแบบสันคู่นี่เนาะ
โอ้ อยู่สันคู่เพิ่นเก็บบ่เบิดเอาใส่คู่เลยคุณน่ะ นี่แม่นเบิดตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวค่อยใส่สอบครับโอ้ยนี่เขาต้องเปิดเบิ่งแบบนี้
ครับ
เพิ่น รถเพิ่นไถบ่เบิด ครับ
มันจะอยู่ขอบแล้วครับ
โยกกรอบ หัวหนึ่งโอ้
เนี่ย นี่ครับโอเคเลย
จะหัวงามครับ โอ้พี่หัวหนึ่ง
ออกมา
หลายเราเบาโชคพี่เบาโชค
จะเต็มมือ
โอ้นะครับเมื่อกี้ผมขึ้นบ่เห็นครับ
ครับ นี่ครับ
ป๊าดที่เตรียมแล้วครับเนี่ย คัก
ครับ
นี่ว่าเนี่ย
นี่ครับผมว่าเปิดเบิ่งน้ำครับ
มันอยู่พันร่องแบบที่เป็น
ร่องที่ว่าเพิ่นใบหลายๆเนาะครับเพิ่นถอนบ่เบิดผมว่า
ใบหลายๆ
รถเพิ่นบ่น่าจะถอนได้ครับ นี่ผมว่าแม่นนี่แม่นบ่นี่งาน นี่ครับมาตรฐานครับได้หัวหนึ่งครับ
เอ้า เจ้าคือมาตรฐานเร็วจ้ะครับ
ผมได้หัวหนึ่งนี่ครับ
โอ้นี่เด้ครับแม่นบ่นี่โอ้ยสี่ตัวครับนี่โอ้แย่อยู่
โอ้จะเต็มแล้วครับ
โอ้ลองว่าพ่อลองแบบนี้ผมว่าฟุกเลยล่ะ
ครับแม่นครับ
อุ้ยว่าบ่อย งานใหญ่ครับนั่นหัวหนึ่งว่าบ่อย
โอ้ยครับหนึ่งคุณนะ
โอ้สองหัวบ่เป็นหัวหนึ่งนี่ครับ
สาม
ต้องเบิ่งดีๆเนาะคนว่าถึงว่าถ้าเขาเจ้าเพิ่นเก็บยังบ่เบิดเนาะครับ ของแท้ที่บ่เอาโชคครับ
อีกไง
ครับ
โอ้
งามหลายครับงามหลาย
มาอย่างไรก็
มาตรฐานครับ
มาตรฐานโอเค
อันนี้ผมว่าแม่นบ่นี่ผมไปเบิ่งกันตอนนี้โอ้ยนี่ครับไก่มาแห่งไง
อ้าวแต่ว่ามาตรฐาน
นี่ครับ นี่ครับเบาโชคมาเบิ่งครับบ้านนี้มาตรฐานครับนี่ นี่ครับ
ครับของแท้
ของแท้เลยครับพาพี่พน้องมาเบิ่งครับนี่
โอ้
ร่างไก่ครับ
เจ้าคือเป็นผู้สืบทอดมาตรฐานดีครับแก
นี่ครับ แม่นเบิดเลยครับเนี่ยผมว่าคุณนี่ครับ
โอ้มาตรฐานเนาะ
นี่ครับมาตรฐานเลยครับ
โอ้นี่ครับ
โอ้
มันอยู่ขอบ
งามๆครับ
สายตาครับสายตา
ว่าเดี๋ยวครับเนาะ
หัวใหญ่ๆครับ
สายตาแน่นอนครับ
เพิ่นติด เพิ่นรถเพิ่นแบบว่ารถเพิ่นสีบ่ถึงนะครับมันจะใช้รถสีแบบนี้ครับ รถเก็บรถใต้ดินแบบเพิ่นมาอยู่มุมโพดรถเพิ่นบ่ถึงมุมนี่ ครับพี่น้องผมจะพาน้องมันไปหาเก็บของกินอีกอยู่นะครับ
โอ้เขาบอกอีกครับว่าเก็บอีหยังอยู่ได้ปะเนี่ย
บ่บอกครับเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันครับพี่ๆน้องๆว่าผมจะพามันไปเอาหยังนะครับ
ครับก็เดี๋ยวจะเก็บต่ออีกหน่อยนึงนะครับวันนี้ก็
ครับเก็บต่ออีกหน่อยหนึงก็จะพาน้องมันไปหาของกินครับ
โอเคครับ
เพิ่มอีก ก็สิบ่ให้เอาไปอย่างเดียวนะครับได้มาทั้ง ว่ามาหากันเทื่อนึงก็สิให้ไปหลายๆอย่างนะครับ
ต้องเอาอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ครับต้องหาอีกสักอย่างหนึ่งครับ
โอเคครับผมติดตามรับชมครับพี่ๆน้องๆครับ
ครับเดี๋ยวติดตามรับชมกันครับพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวน้อยเพิ่นก็ พาบ่าวบอย เดินทางมานะครับก็ได้มาพามาเก็บนี่ก็เป็นกระเทียมหนึ่งกระสอบ
กระเทียมครับ
แล้วก็หอมหัวใหญ่ครับโอ้ทางคุณมีแนวกินแล้วครับบัดนี้ถ้าเบิดก็ขี่รถเมล์มาเอาอีกได้นะครับ
มาใหม่ครับ
ว่าทางน้องมันบ่มีกินครับบ่ครับ
เพราะ ว่ามาไงล่ะครับบัดนี้คลิปนี้ก็ เป็นคลิปสุดท้ายที่อิสราเอลนะครับที่ร่วมกับบ่าวน้อยคือเก่านะครับสำหรับคลิปของบ่าวน้อย
ครับ ครับ ครับ
ก็ผมก็ขอบคุณบ่าวน้อยนะครับขอบคุณหลายๆครับที่มีน้ำใจกับคนไทยทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องนะครับ
ครับขอบคุณครับบ่โชค
ครับ
น้องทั้งสองคนนะครับ
ครับ
บ่าว บอยหนองบัวแล้วก็บ่าวบัสนะครับ ก็ที่เดินทางมาตั้ง70 กิโลครับเนื่องจากว่า เพิ่นก็อยากมาเยี่ยมยามแล้วก็มา คล้ายๆกับว่ามาอวยพรอ้ายนี่อ้ายกลับบ้านครับผมมื้ออื่นนี่คือความหมายคือมื้อนี้วันที่24ครับกลับวันที่25บ่รู้ว่าบ่าวน้อยเพิ่นจะลงมื้อใดเนาะครับเนาะคลิป
กลับบ้าน ผม อาจจะบ่ลงง่ายครับพี่ๆน้องๆ
ครับแม่นครับกับบัดนี้ก็ในคลิปนี้ก็ฟ้าวครับจะได้ไปขึ้นรถครับบัดนี้ขึ้นรถทุ่มนึงตอนนี้ก็ใกล้จะทุ่มแล้วครับ ก็ฝากผลงานของบ่าวบอยหนองบัวครับผมไป ให้กำลังใจนะครับ สำหรับงานเกี่ยวกับฟาร์มงัวแล้วก็ วิถีชีวิตแรงงานไทยครับผมก็ฝากไว้อีกหนึ่งช่องครับบอยหนองบัวครับผมก็ในคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงครับบ่เจ็บบ่จนปลอดภัยจากโรคภัยทั้งเบิดครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันไหมครับผม
ครับ
ครับไปบ่าวน้อยบัดนี้
ยังคะแนน
ไป โอ้
อวยพรในบ่าวโชคให้ได้จบแล้วโอ
โอ้โอ้เอาอวยพรเดี๋ยวโอ้ย้แม่นบ่
ยครับลืมอวยพรในบ่าวโชคครับ
เอา
<laughs> เอา
นี่ครับ กลับบ้านไปกลับไปไทยก็ขอให้ โชคดีมีชัยครับให้มีความสุขความเจริญครับ
ครับครับ ครับ
สิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นครับสมดังใจปรารถนานะครับ
ครับครับ
ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับบ่าวบอยพร้อมครับแล้วก็น้องบ้านพร้อมนะครับ
ครับขอบคุณครับ
และก็พี่ๆน้องๆทุกคนพร้อมนะครับ
ขอบคุณครับ กันครับ
ให้มีความสุขความเจริญครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้อย่าว่า
ไปแท้ครับบ้านทิพนาพ่อกันไหมครับผม
ครับ อย่าว่าอะไรมีผ้าเช็ดหน้าบ่นี่
ครับเดี๋ยวก็ไปพ่อกันที่บ้านหมดแล้วครับบ่าวโชคบ่าวบอยก็ได้ครับผมขอบคุณ
เอาไป
ไม่ใช่มีบ้าน
หลายๆครับ
เอามาใส่เลยครับ